อึดอัดโคตร แล้วนี่เราควรจะเป็นฝ่ายทักก่อนดีไหมเนี่ย ไม่ละอย่างเราเนี่ยนะแล้วอย่างจะไปชวนผู้หญิงคุยเนี่ยไม่ไหวหรอก หรือว่าเธอคนนี้กำลังหวังว่าจะได้เจอสถานการณ์โรแมนติกน้ำเน่าแบบ boy meet girl นั่นเหรอ อีแบบนี้ใช่แง่ๆเลย ยังก็ต้องพูดอะไรเท่ๆสักประโยคสินะ เอาเถอะ การที่จะไปทรยศความคาดหวังของหญิงสาวก็คงไม่ดีจะเอื้อนเอ่ยแล้วนะวลีแสนกินใจ ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ครับ อ้าว ขำอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากนะ
นี่ก็คือเรื่องราวของชายผู้เป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องงี่เง่าอย่างจริงจัง